ล้อหน้าไม่หมุนเลยนะครับ ล้อไม่ดี ระบบขับเคลื่อนสองล้อ โอ้ย น้ำมันหมดแล้วเนี่ย ตาย โอ้ย เอ้ย มัวแล้วไปกลับบ้านกลับบ้าน อ้าวปล่อยไปเรี่ยราดไปทั่วแล้วเนี่ย เออ เอากลับบ้านหาทางกลับ เอาไปไหนเนี่ย เอา ไม่ใช่ เอาเอาเอาเข้าไปในสนามเลย เอาเอา